ป้องขยับหน่อยป้อง เขาต้องซูมอ่ะแต่ขอเรา
เข้ามาได้
อ่ะเริ่มจากการที่อะไรตัดสินใจที่เราอยาก
ค่ะ
จากผันตัวมาเป็นนักแสดง
เป็นนักแสดง
ก็มีโอกาสค่ะมีความฝันด้วยค่ะเคยมีความฝันตอนเด็กแต่ว่า ดันไปอยู่ในจอโทรศัพท์แต่ว่าวันนี้ พอได้มีโอกาสก็เลยได้มาอยู่บนจอทีวีแล้วค่ะ
มันปรับตัวยากไหมครับเพราะว่าเราเป็นยูทูบเบอร์แล้วพอมาเล่นละครมันต้องเป็นแบบมีหลายๆซีนที่เป็นแบบเอา character ของตัวละครออกมาอะไรเงี้ย
ปรับตัวยากไหมก็คือต้องปรับตัวค่ะเพราะว่าการทำงานก่อนหน้านี้เราทำออนไลน์แล้วก็เราเป็นคนเหมือนทำงานเป็นคนคุมงานถ่ายงานเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่า ปรับมาจากตอนนั้นจากตรงนั้นก็คือเรามาทำงานกับพี่ๆค่ะแล้วก็พี่ๆด้วย <laughs> มีพี่ๆนักข่าวมีพี่ๆอะไรที่เราจะต้องมาอัปเดตอยู่ตลอดค่ะ
อืมยากไหมครับสำหรับการมาเป็นนักแสดงวันนี้บวงสรวงแล้วได้เจอพี่ๆด้วยอะไรอย่างงี้ด้วย
ยากไหมคะตอนนี้คือยังไม่ยากเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดกล้องแล้วก็เข้าไปถ่ายแต่ว่าคิดว่าน่าจะสนุกนะคะแบบ
สรุปเราคือเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเซ็นสัญญากับช่อง
อะไรที่ อะไรที่มันทำให้เราสนใจที่รู้สึกเขาติดต่อมายังไง
3ปี ก็ ไปกินข้าว <laughs> ไปกินข้าวแล้วไปทำผม หนูต้องเล่าถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้คือยังไงใครเป็นคนท้าบทามหรือว่า
คือ
เจอพี่เอสุภาชัยเกี่ยวด้วยไหมกับ
พี่เอสุภชัยคือเข้ามาดูมาคุยอะค่ะ
อืม
มาคุยให้แต่ว่าน่าจะมาจากที่หนูไปกิน อาหารร้าน
ไม่เอา
Nice to meet you แล้วก็คือเจอพี่เกดค่ะแล้วก็เหมือนกีดเพื่อนใช่ไหมคะแล้วเขาก็บอกว่า
ไม่ได้ถ้าไม่มีใครดูเลยที่เอา
ช่วงนี้เก๋ไม่ค่อยทำ YouTube ก็เลยอยากจะลองเข้ามาในวงการแล้วแบบมาเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนพี่เขาก็เลยแบบ เห็นว่าเราทำ YouTube ทำออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คงแบบว่าอยากให้โอกาสให้เราแบบมาเล่นละคร
เออ
อ่ะไม่งั้นถ้าพูดถึง part ของการแสดงเรา
ค่ะ
ต้องไปฝึกซ้อมแค่ไหนหรือเรามี skill แค่ไหนกับการเป็นนักแสดง
ฝึกซ้อมที่ไหนคือมีเรียนการแสดงไปด้วยแล้วค่ะกับ คอร์สของครูง้อค่ะ
อืมอันนี้คือเรียนมาก่อนหน้านี้ที่เราเล่นหนังป่ะ
ใช่
หรือว่าพอเซ็นสัญญาแล้วก็เรียน
ครับหรือว่าเพิ่งมาเออ
เพิ่งจะมาเรียนแต่ว่าเรียนจบไปแล้วค่ะ 12 ครั้ง
อ๋อ อืม
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
ครั้งละ3 ชั่วโมงอัดแน่นค่ะ <laughs> ก็รู้สึกว่าได้อะไรจากที่เรียนก็คือเหมือนมันมีความคมแล้วก็ความเข้าใจตัวละครว่าอย่างเช่นทำไมคนนี้คิดแบบนี้คือทุกคนก็คิดว่าตัวละครตัวเราเป็นคนที่ดีแต่ว่าทำไมมันดูขัดแย้งกันก็อาจจะแบบคนนี้อาจจะดีสุดโต่งไปทางนี้คนนี้อาจจะแบบคิดอีกทางหนึ่งเราก็
เออเออ
ค่ะ
มองกลางลูก
มองกลางนะคะ
อ่ะ ยังไม่ชิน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 
มองไหนกล้องไหนอะมีกล้องเยอะมากเลย
มองกลางเลยลูกมองกลาง
อ่ะแล้วต่อครับ
ค่ะ ค่ะพี่ก็ ก็ได้หลายอย่างค่ะจากที่เรียนการแสดงค่ะ
อืม
จริงๆสำหรับเค้กคิดว่ามันยากไหมกับการที่พอยูทูบเบอร์มันเป็นตัวเองแต่พอเล่นละครมันต้องเป็นตัวคนอื่นมันจะต้องแบ่ง
ต้องได้อยู่แล้ว
part ยังไงกับชีวิต
มีความ ตอนนี้หนูอ่ะจะต้องเป็นผักบุ้งใช่ไหมคะแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าผักบุ้งเนี่ยเขาต้องทำอะไรยังไง เหมือนกันนะคะแต่ว่าคิดว่า ถ้าเรากล้องมา5 4 3 2 action เราอาจจะสวมวิญญาณผักบุ้งก็ได้
เออ เออ กดดันไหมครับเพราะว่าเรื่องแรกก็ประเดิมเป็นนางเอกเลยอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าถ้าพักผ่อนเยอะๆแล้วก็อ่านบททำการบ้านน่าจะไม่กดดันค่ะ
อ๋อแต่ก็คือตอนนี้ยังไม่กดดันใช่ไหม
ยังค่ะยังแต่มีความตื่นเต้นนิดนึง
จริงๆมันเตรียมใจไหมด้วยความที่เรามีพื้นฐานจากคนชื่นชอบเราความเป็นยูทูบเบอร์แต่พอเรามาเล่นละครมันเขาเรียกมันคนละ target กันอะ
ก็ มีความ คนละ target กันก็ แต่ว่าเขาแบบเหมือนเขารอดูเรา
อืม
เพราะว่ามีคอมเมนต์มี feedback มาว่าไม่ได้ดูละครมานานมากเป็นแบบว่าหลายปีแล้วอะไรเงี้ยจะกลับมาดูละครอยากจะมาดูเก๋ไก๋
อืม ในอีกลุคหนึ่ง
เล่นละครใช่อีก look นึง
อืม
ก็เปลี่ยนไปเลย
เออ
เราจะไม่กดดันตัวเองใช่ไหม
จากเก๋ไก๋ยูทูบเบอร์
กดดันไหมพอเขาจะตั้งความหวังเขา
ถ้าเกิดแฟนอย่างนี้เลยอะ
เขาตั้งความหวังไว้
อยากดูเรา
นิด
มี
สูง
นึงนิด
ความหวังให้เรา
ก็มีความหวังแต่ว่ามีก็ดีแล้วค่ะก็ดีกว่า
เออ
หมดหวังอ่ะ
แต่หนูคิดว่าหนูยังติด character ของ YouTube มาใช้ในการแสดงไหมครับเพราะว่าเห็นมันมีการแบบอารมณ์อะไรหรือว่ามันเป็นเพราะบทจากเรื่องนี้
ใช่ใช่ ความที่ผักบุ้งเขาเป็นคนแบบ alert alert อย่างเงี้ยคือเขาเป็นคนมองโลกบวกแล้วก็เป็นคนเหมือนคิดแล้วก็ทำแล้วก็พูดแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีความคล้ายๆนิสัยลุยๆแล้วก็ทำงานเก่งเหมือนกันเลยค่ะ
อันนี้คือเป็นตัวเองเลยหรือว่า
เออ
เป็นตัวผักบุ้งแล้วก็ตัวหนูก็เก่งด้วยนะคะ
โชคดีที่
อ่า
<laughs> ทำงานเก่งทำทุกอย่าง
ก็คือว่าโชคดีบทบาทมันไม่ได้ไกลตัวเรามาก
ใช่ใช่ใช่บทบาทเรื่องแรกยังไม่ไกลตัวมาก
อืม
จริงๆเตรียมใจกับน้อมรับคำกระแสวิจารณ์ยังไงบ้าง
อ๋อก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอะแต่ว่ากระแสวิจารณ์ยังไงก็ได้ค่ะก็แบบเขาดูเขาวิจารณ์ได้วิเคราะห์อะไร
มีเห็นคอมเมนต์บ้างไหมครับว่าหลายๆคนอ่ะฮือฮาแหละว่าเราจากยูทูบเบอร์มาเป็นนักแสดงเป็นนางเอกเต็มตัวใหม่แกะกล่องเลยอะไรเงี้ยคนก็จะมีแบบเสียงแตกอะไรเงี้ยอืมได้
ค่ะ
คอมเมนต์นู่นนี่นั่น
อืม
มีค่ะมีก็เขาก็ส่งกำลังใจให้เยอะมากเลยนะคะบอกว่าจากที่เราทำ YouTube อะแล้วคือ <laughs> เราไม่ค่อยลงคลิปอะแล้วเขาบอกว่าถ้ามีคนที่เห็นว่าเรามีเหมือนแบบ
มีของ
มี
ของในมีของในตัวเอง
ของอะไรเขาบอกพี่เขาบอกอย่างงี้น้องๆเขาบอกอย่างงี้เขาก็เลย หนูคิดว่าเขาน่าจะไม่กดดันเขาน่าจะส่งกำลัง
กำลัง
กำลังใจ
ใจเชียร์ให้เรามากมากมากกว่า
ครับ
แล้วณตอนนี้ชินหรือยังกับคำว่านางเอกช่องสาม
ค่ะก็พูดบ่อยๆก็เขินอยู่นะคะ
เออ
แต่ว่าจะพยายามรับความชมจากทุกคนแล้วก็คำเชียร์ค่ะ
คือหลังจากนี้ก็คือ YouTube เราอาจจะคือน้อยลงไปเลยเพราะว่ามาโฟกัสที่ละครเป็นหลัก
มีค่ะยังทำอยู่
แต่ว่าจะน้อยลงกว่าเดิมป่ะครับคืออัปเดต
ก็แบ่งเวลาใช่ใช่อาจจะน้อยลงคือไม่รู้จะน้อยลงไปมากกว่านี้แล้วหรือเปล่า <laughs> ช่วงนี้ก็น้อยมากก็ <laughs> แทบจะไม่ทำเลย
เพราะว่าเรา เออ
ค่ะก็แบ่งเวลามาค่ะแบ่งมาแล้วก็มาเรียนมาทำอะไรอย่างเงี้ย
พี่ขอถามถึงสาเหตุหลักๆที่ทำไมถึงตัดสินใจในการเซ็นสัญญากับช่องเนี้ยเพราะว่ามันเป็นความฝันเราจริงๆเลยใช่ไหม
หรือว่ามัน
ยังไม่เคยทำรู้สึกว่าถ้ายังไม่เคยทำงั้นลองก็ได้
อืม
แต่เราไม่ได้อิ่มตัวกับทาง
เป็น
YouTube แล้วทางออนไลน์
YouTube ยังทำ ได้ค่ะ สนุกสนาน เดี๋ยวรอแบบว่านักแสดงหน้าใหม่ๆ ในช่อง YouTube ดู
อ๋อ
ใช่
อืมครับแล้วมีที่ปรึกษาที่ดีไหมครับเขาให้กำลังใจยังไงบ้าง
ปรึกษาที่ดีมีค่ะปรึกษาตัวเองด้วย
มีปรึกษา อ๋อ
คุย
แล้วมีปรึกษาคนข้างคนสนิทไหมครับ
อุ้ยว่าไงดี เอ้ย
คนที่เป็นข่าว
สนิทหลายคนอยู่นะสนิทแค่
อ่ะ
ให้พี่เอ่ยชื่อเลยไหม
ไหน
แน็กเขาช่วยอะไรเราบ้าง แน็กเขาช่วยติวยังไงบ้างเพราะเขาก็เป็นนักแสดงชั้นนำ
เออได้แสดงมาก่อน
อ๋อก็ภาพรวมค่ะพี่ภาพรวม enjoy เป็นคนตลกตลก
มารวม
เออเออ
อยู่ด้วยตลกสนุกสนาน
บอกเขาไหม เราแจ้งให้เขาทราบไหมว่าตอนที่เราจะเป็นนางเอกอ่ะเราเซ็นสัญญาเขาว่ายังไงบ้าง
ค่ะ เขาก็ทราบค่ะ
เขาดันไหมเขาแบบเชียร์ไหมเต็มที่
เขาก็ วงการบันเทิง <laughs> เขาเข้ามาลองดูถ้าตัวอยากทำอะไรอย่างเงี้ยอ
อ่า เออ
อุ้ยตัวด้วย
ยากลอง
<laughs> แต่เขาไม่เชียร์หรือสนับสนุนหนูไหมว่าเออทำเลยมันเป็นสิ่งที่เธอรักอะไรอย่างเงี้ย
เขาเห็นว่าถ้าเราอยากทำก็ลองดู เพราะว่า
อืม
เรายังไม่เคยทำยังไม่เคยลองใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ถ้าถามว่าเขาก็อยากให้ร้องเพลงทำเพลงด้วยกันแล้วก็ถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เพราะว่างานเข้ามาเยอะท่านนั้น
อ่ะ อืม เออแต่เขาว่างานคู่ติดต่อมาเยอะแต่เขาดีใจไหมครับที่มีแฟนเป็นนางเอก
ใช่ใช่ทำงานเก่ง ค่ะ ดีใจหรือเปล่าต้องถามเขาถามหนูด้วย
ในความรู้สึกหนูว่าเขาดีใจไหมที่มีแฟนเป็นนางเอกแล้ว
ค่ะหนูดีใจที่หนูก็ได้มา
<laughs> อ๋อ
<laughs> หนูดีใจ
แล้วหลังจากนี้งานที่รับไว้อะครับเป็นงานคู่ที่เกี่ยวกับเรื่องพงเรื่องเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันจะติดสัญญากับทางค่ายหรืออะไรไหมครับมัน จะต้องมี limit ไหมครับในการ
ก็ต้องดูเป็นตัวตัวงานค่ะว่าอันไหนติดอยู่อะเราจะรู้แล้วว่าเออตัวนี้เราติดนะอะตัวนี้เราทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ ตั้งแต่เปิดตัวคบกันมาก็เหมือนงานคู่ติดต่อมาเยอะมีคนเชียร์ให้ทำคลิปด้วยกันเยอะมากเลยมันยังไงบ้างครับเก๋ไก่
ก็มีไลฟ์คู่อะไรเงี้ยไลฟ์คู่ไปแล้วแล้วก็
อืม
อื่นๆนะคะต้องถามผู้จัดการนะคะว่าแบบมีอะไรจะให้ดูให้ชมแต่ว่าตอนนี้ก็ หลักๆคือเราเข้าวงการมาก็ ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง
ทำตัวยังไง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
แล้วกลัวเรากลัวไหมว่าหลังจากนี้เขาจะนอยไหมเพราะว่าเรางานต้องเยอะขึ้นแล้วแหละเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีเว
เขาก็งานเยอะเขาก็งานเยอะเหมือนกัน
ลาเจอกันบ่อยไหมมากขึ้นไหมครับทั้งคู่
ค่ะ ก็เจอกันบ้าง ไม่บ่อยก็ดีค่ะ บ่อยก็ได้ ไม่บ่อยก็ดีก็ภาพรวมอะค่ะพี่แบบว่า
ทำไมอ่ะ <laughs> มันวุ่นวายเหรอเวลาเจอกันนะ
คะ คือถ้าไม่เจอกันน่ะ มันก็คิดถึงกันได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ ต้องคิดถึงไว้เอาไว้คิดถึง แบ่งเวลาไว้คิดถึงกันบ้าง
เออแต่เวลาเจอกันชอบไลฟ์แล้วชอบมีการ shot feel กันเกิดขึ้น เรากับเขาใครส่วนมาก shot feel กัน
ค่ะก็พากันช็อตมาก็ช็อตกลับอะค่ะพี่
เออ
ช็อตมาช็อตกลับไม่โก
ก็คือ เหมือนน่าจะเราน่าจะคุยเล่นเป็นเหมือนเป็นมุกเป็นอะไร เพราะว่าบางทีแบบถ้าแบบ
อ่า
คุยกันเรื่อยๆเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่มีเขาเรียกว่าเมโลดี้ไม่ใช่เป็นแบบ mood เหรอคะ
อ่า
<laughs> น้องยังไม่ชินน้องยังไม่ชินน้องยังไม่ชิน
มองบวกมาก
ไม่มีใครห้ามใครเลยใช่ไหมตอนอยู่ด้วยกันแล้วพากันหลุดโลกกันทั้งสองคนเลย
ก็พยายามห้ามแล้วแต่มันห้ามไม่ได้
ได้ เราคิดว่าเราเข้ากันได้ดีไหมครับเพราะว่าแต่ละคนมัน character ต่างกันหนูอเลิร์เขาเป็นคนพูดง่ายๆบ้าๆบอๆจากที่ออกสื่อแบบว่าก้านโล่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออคิดว่าเราเข้ากันได้ดีปะ
ค่ะ ใช่ใช่ เรา เราเข้ากันได้ดีไหมอะ
โดนไหมนะกูจะโดนหยุด
ก็ enjoy ค่ะ enjoy กับความสัมพันธ์นี้ค่ะก็ถ้ามันจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องของ
อ่า
รถทัวร์มา
ในอนาคตเป็นเรื่องของอดีตได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อนาคต
เป็นเรื่องของอนาคตไปค่ะ
เพราะอดีตเขาเคยจีบเราใช่ไหม เขาบอกเขาเคยจีบเราครั้งหนึ่งแล้วจีบไม่ติด
ค่ะ ใช่ก็คือ ก็มีจีบคุยอะไรอย่างเงี้ย
อื
เออแล้วเขาได้พาไปรู้จักกับญาติเขาไหมอย่างน้อง
ม
จะอาเธอร์เอยตัวเงินตัวทองอะไรอย่างเงี้ย
เจอเคยเจอค่ะเคยเจอใช่เคยเจอ อันนั้นญาติเหรอคะ
เคยเจอไหมเคยเจอสัตว์ที่เขาเลี้ยงไว้ไหม
หนู
ก็มีเยอะ
เจอสัตว์อะไรแปลกๆบ้างลูก
เขาจับตุ๊กแก
เออ
มาให้หนูแล้วหนูก็แบบ
มาทำอะไรมาสวัสดีตอนเช้าหรอหรือว่าไง
คือเขาบอกว่าลองให้ตุ๊กแกแตะที่ตัวแตะที่หน้าไหมอะไรอย่างงี้
เออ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 
อันนี้พูดได้ไหมคะ
ได้พูดไปแล้วค่ะพูดไปแล้วค่ะ
ได้ค่ะ
เขาจะดูไม่ดีหรือเปล่าคะ ไม่แล้วหนูก็แบบก็แม่ของพี่แน็กค่ะก็อยู่ด้วยแล้วหนูก็แม่ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เรากลัวบ้างไหมอ่ะกลัว
เพราะหนูกลัว ค่ะ ไม่กลัวได้ไงคะพี่เขาจะเอาเท้าตุ๊กแกเขาบอกว่ามันเท้ามันหนึบมาก
อ่า
ไม่งั้นมันจะเกาะกำแพงได้ไงลองมาเขาเหมือนแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าพอเขาแกล้งอย่างนี้มาเรารู้สึกยังไงกับมุกนี้ของเขา
เออ
หนูก็คิดว่าทั้งซอยหรือทั้งนั้นน่าจะต้องได้ยินว่าแบบ
<laughs>
เพราะว่าเราเป็นคนมีเสียงไงคะ
เออ
เราก็ใช้เสียงในการร้องเพลงแล้วต้องวอร์ม
เออ
เออ
ต่อไปเราจะตั้งรับกับสัตว์ที่มันอาจจะ up level กว่าตุ๊กแก
ไม่ตั้งรับค่ะอย่าแบบอย่า
ไม่ตั้ง
เราบอกเขาไหมครับเรา
แกล้งกัน
เราแจ้งเขาให้ทราบไหมว่าไม่ต้องพาเพื่อน
บอกเขาไหม
เขาก็รู้แล้วแหละหลังจากที่เหตุการณ์นั้น
เออ
ใช่
อืม
มีบอกเขาไหมว่าสัตว์ชนิดไหนว่าห้ามมายุ่งกับเราเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเกิดว่ามองดูเราไม่ได้แบบว่าแบบไม่ชอบไม่อะไรแต่ถ้าจะเอามาแกล้งอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกกลัวที่แบบว่าเดี๋ยวเผื่อเขากัดหรืออะไรอย่างเงี้ย คนนะ ไม่ใช่ superwoman จะรักษาแผลได้
เรางอนเขาบ่อยไหมเวลาเขาแบบว่าบางทีอาจจะแกล้งเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ คือหนูคิดว่า แกล้งกันก็น่ารักสนุกค่ะถามว่างอนไหมก็ พี่อย่าแกล้งบ่อยละกัน <laughs> ก็อยาก
เขาฟุ้งฟิ้งกับเราไหมครับ
มีบ้างค่ะเขาก็จะแบบ
อืม
มีฟุ้งฟิ้งแต่ว่าน้อยค่ะน้อย
<laughs> ส่วนใหญ่พี่เขาเป็นยังไงพี่เขาเป็นยังไง
บ้าบ้า
ส่วนมากอะค่ะ
บ้าบ้า
คนบ้าเห็นไหม
บ้าบ้าบอ
ส่วนมากเขาก็จะอะไรเตรียมของนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปตกปลา
อันนี้คือทำคอนเทนต์หรือเปล่าหมายถึงว่าเขาเตรียมของเพื่อทำคอนเทนต์อะไรอย่างงี้ป่ะ
ตกปลาตก ค่ะ เหมือนเขาน่าจะ หนูไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่อะแต่เขาก็แบบว่า ไม่นอนอะตอนนั้นอะคือเขาไม่นอนจริงๆอะคือแบบ
เขาหนูแต่ว่าหนูรับไลฟ์สไตล์เขาได้ใช่ไหมในสิ่งที่เขาเป็นแบบนี้นะตอนนี้
ตอนนี้อะค่ะหนูว่าก็แปลกดีค่ะก็ เป็นคนพิเศษแปลก
อืมไม่งั้นพี่ถามเหมือนกันเราชอบลุคแบบไหนลุคที่เป็นอยู่นะวันนี้ที่เขารับงานหรือลุคที่ก่อนที่เขาไม่รับงานเลย
ๆค่ะ เป็นแบบไหนก็ได้ค่ะเป็นแบบที่เขามีความสุข
คือยังไงหนูก็รักเหรอ
ถ้าเรา
<laughs>
เฮ้ยคือถ้าเขาเป็นแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นลุคไหนอะไรเงี้ยเราก็ชอบ
เอา อ่า แต่พอตอนนี้เขากลับมาหล่อเฟี้ยวคนกรี๊ดสาวกรี๊ดเรารู้สึกยังไง
ห่วงไหม
ไม่ห่วง
แต่เราเลิกรักนะ
หล่อเหรอเลือกรักเหรอ
เออสายตาเราดูมีเออจับไปว่าเราห่วงเขา
ชอบ
ห่วงปะห่วงปะ
ห่วงไหมกับลุคที่เขาถอดเสื้อถ่ายผลิตภัณฑ์กับ
ค่ะ
ร้อนเงินของเขา
เออลุคร้อนเงินน่ะ
ใส่บ้างเสื้อ
อ่า อาจจะอย่างเงี้ยแสดงว่าห่วงนิดหน่อย
ค่ะก็แบบของดีอย่าไปโชว์เยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เฮ้ย
ไม่แบ่งปันหรอไม่แบ่งปันหรอ
อะไร
อ่ะเรามีพิรุธค่ะ
ไม่เขา
อะไรเหรอ
นางบอกว่าได้ไม่ห่วงก็ได้ใช่ปะ
เออ
ห่วงก็ได้ค่ะ
ไม่ทันแล้วค่ะ จริงๆเรากดดันไหมพอคนจับตามองคู่เราด้วยความที่คนนึงก็ดังอีกฝั่งหนึ่งเราก็ดังในยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยมันกดดันมาพอคนจับตามองมีทั้งการเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
กดดันไหมคะคือ ไม่ค่อยได้คิดถึงเรื่องนั้นนะคือควรจะคิดทำงานแบบว่าที่เป็นสร้างสรรค์แล้วก็สนุกแล้วก็อะไรที่ทำให้คนดูมีความสุข
แต่เหมือนพอเรา
โฟกัสตรงนั้นมากกว่า
แต่เหมือนพอเราเปิดตัวคบกันคนก็เชียร์แบบ
มีข่าวมีอะไรใช่
ค่อนข้างฮือ
เออ
ใช่ใช่ก็เห็น
ฮามันก็มีอาจจะมีการไปเปรียบเทียบกับอีกคู่หนึ่ง
กับเอ
อ๋
อะไรอย่างเงี้ยเรา
อ
อปกติค่ะมีการเปรียบเทียบเป็นเรื่องปกติทำให้เราจะได้พุชตัวเองว่าแบบ
เออ เออ
เออ ออกมาทำอะไรที่
มันเลยทำให้ดูเหมือนเป็นการ ตีกันไปตีกันมาระหว่างแฟนคลับเขากับแฟนคลับเราอย่างเงี้ย
อืม
ตรงนี้เราอยากจะแจ้งให้ทราบยังไงบ้าง
อยากแจ้งให้ทราบ
แจ้งให้ทราบ
กับคนบางคนที่รู้สึกว่ายังไม่ move on กับเรื่องที่แบบว่า
ก็ คนดูก็อยากแจ้งคนดู enjoy ค่ะก็
เออ
enjoy คือสนุกสนานแบบว่า พอประมาณแบบว่าดูเพื่อความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หนูไม่ได้นอยกับสิ่งที่เขาโยงแล้วเปรียบเทียบใช่ไหมครับ
เออ
นอยใช่ไหมคะไม่ค่ะ
แสดงว่าเราก็มีความสุขในความรักครั้งใหม่เนอะ
happy
Happy
happy happy กินข้าวอร่อยค่ะ
เออ โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ อ่ะแค่นี้ใช่ไหมคะ เย้
มันตื่นเต้นหรอมันตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นเหรอยังไง
มันเออทำไมปกติพูดผิดปกติ
ก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไง
พูดตามตรงคือเสียงสั่นใช่ไหมเนี่ย
เห็นพูดไหลลื่น
ใช่ใช่เสียงสั่นนิดนึง
เออเห็นไหล เห็นไหลลื่นนะปกติ
อันนี้เสียงสั่นไหม
ไม่มันก็จะมีพูดแบบงง
ไม่หรอกคนลุมด้วยไงแล้วเรา
ครั้งแรกครั้งแรกไม่เป็นไร
เดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวพี่ไปตัดเดี๋ยวออกมา
ๆได้
ค่ะ
เราออก
แว่นเหรอคะ
ก็พี่ติ๊ก ไม่ใช่ไงพี่ติ๊ก
มันน่าเกลียด
ไม่ไม่เมื่อกี้ก็มาถาม
ปูนถอยหลัง
บอกไม่เอา
อ่ะกล้องนี้นะ
เอาไหมมึงจะเอาพี่ติ๊กไหมหรือจะพี่ติ๊ก
กล้องนี้นะหนึ่งอ่ะกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
เอาพี่ติ๊กพี่ติ๊ก ตูตกของกูว่า
โอเคนะ เอหากล้องนี้หน่อยใครมานะ
ติ๊กกิมสี ไอ้ติ๊กซีดู
ใช่ไหม